เศษเก้าส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามหัศจรรย์เนตรทองคำเล่มหกแรงเอจวงรุ่ยกับพี่ร่วมสาบานทั้งสี่ได้ไปร่วมงานค้าหินหยกที่ผิงโจวเขาได้เข้าร่วมทั้งการค้าขายลับที่โกดังหยกก่อนงานเริ่มรับทราบถึงการประมูลแบบปิด เปิดตลอดรับทราบถึงการหมุนหยกที่แบบหมุนด้วยจิตที่เป็นตำนานและเผชิญหน้ากับศัตรูคู่แค้นอีกครั้งเนื้อเรื่องในเล่มนี้จะกล่าวถึงเรื่องหยกเป็นหลักในช่วงต้นจะเป็นการหมุนหยก ส่วนช่วงหลังจะเป็นการซื้อและพนันหินหยกในงานที่ต้องเสี่ยงดวงยกเว้นพระเอกอีกทั้งยังมีศัตรูคู่แค้นของพระเอกที่กลับมาเผชิญหน้ากันอีกเป็นครั้งที่สามที่เรียกได้ว่าคู่อริทางคับแคบจริงๆ อีกฝ่ายก็จะมาเอาคืนพระเอกแต่คงต้องแพ้และเจ็บปวดกลับไปตามระเบียบในเล่มนี้ตัดเรื่องความรักชายหนุ่มของพระเอกทิ้งออกไปจนหมดเพราะสาวๆทั้งสองคนที่เข้าข่ายนางเอกกับไม่มีบทบาทในเล่มเลย แต่ถึงจะไม่มีเรื่องรักและฉากว่าวิวตลกลามกแต่ในการต่อสู้ช่วงชิงหักเหลี่ยมกันกับทำได้สนุกและน่าสนใจเพราะพระเอกได้วางแผนชั่วร้ายจะเอาคืนคู่อริจึงทำให้สนุกและลุ้นตามครับเพราะหนังสือที่อ่านสนุก อ่านมันยังไงมันก็ทั้งสนุกและมันอยู่ดี มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ หลังจากที่จวงรุ่ย พระเอก ซื้อเศษกระเบื้องที่สามารถประกอบเป็นเครื่องเคลือบหรูหนึ่งในห้ายอดเครื่องเคลือบจีน ได้จากตลาดผีก็คิดที่จะกลับโรงแรมทันที จึงรีบไปหายังหยางเหวย พี่ใหญ่ กับปี้อวิน พี่สี่ ที่เป็นพี่ร่วมสาบานสมัยเรียนมหาลัยทันที พบหยางเหวยโดนหลอกให้ซื้อเครื่องเคลือบปลอมมา แต่ปี้อวินกลับได้หยกปี้ หยกแผ่นทรงกลมเจาะรูชิ้นหนึ่งมาในราคา สองพัน หยวนจึงขอให้จวงรุ่ยช่วยดูให้จวงรุ่ยจึงบอกว่าเป็นหยกจากดินที่ฝังร่วมกับคนตายขุดขึ้นมาจากสุสานทำเอาปี้อวินไม่กล้าเก็บไว้ให้จวงรุ่ยทันที จวงรุ่ยจึงคิดว่าถ้าขายได้จะเอาเงินมาให้ปี้อวินเพราะหยกปี้อันนี้คือผืนฟ้าสีนิลผืนดินสีเหลืองหยกที่มีสนิทหยกซึมสองสีสมัยราชวงศ์ฮั่นวันต่อมาในขณะที่นั่งในห้องอาหารของโรงแรมหมาเกอ ชายร่างอ้วนที่เจอในงานประมูลของกลางทะเลทรายได้มาทักพวกจวงรุ่ยและได้พูดคุยกันจนทราบถึงเรื่องหยกปี้และขอซื้อไปในราคา สองหมื่น หยวนให้กับเยี่ยนจือเด็กสาวมหาลัยที่มาด้วยกัน และขอให้จวงรุ่ยอธิบายถึงวิธีหมุนหยกด้วยเพราะถ้าหมุนดีทำให้หยกสุกเงางามขึ้นราคาอาจจะขึ้นถึงหลักแสนเลยก็ว่าได้จวงรุ่ยจึงได้บอกถึงวิธีหมุนหยกที่ได้ยินมาจากลุงเต๋อคนดูแลโรงรับจำนำว่ามีสามวิธี ทำให้คนที่อยู่ในโรงแรมที่ได้ยินการหมุนหยกต่างสนใจและขอให้พูดต่อคือหนึ่ง แบบบุญแบบช้าคือการเอาหยกใส่ถุงผ้าแล้วแขวนไว้กับตัวใช้ความร้อนและไขมันบนร่างหมุนหยกอาจใช้เวลาราว หนึ่งถึงสอง ปีแต่ถ้าเป็นหยกที่ฝังมานานอาจใช้เวลาเป็นสิบปีสอง แบบบูแบบเร็วคือให้คนใช้ผ้าขาวคาตหยกซึ่งอาจเร็วแต่ต้องระวังความหนักเบาไม่งั้นลวดลายบนหยกอาจเสียหายได้สามแบบจิตอันนี้เป็นตำนานเขาจึงไม่รู้มากมายนักแค่รู้ว่า ผู้หมุนหยกต้องใช้ธรรมะและความดีในการหมุนเป็นการยกจิตของผู้หมุนและความเงางามของหยกของผู้คนไปพร้อมกันทำให้หยกและผู้คนผูกพันผสานคนและหยกเป็นหนึ่ง แต่กลุ่มคนเหล่านั้นยังส่งเสียงถามถึงข้อห้ามของหยกอีกผู้เฒ่ากู่ผู้นำสมาคมหยกที่เคยเป็นลูกศิษย์ปู่จวงรุ่ยที่ได้ฟังอยู่ด้วยจึงได้หยิบหยกที่มีสนิมหกสีออกมาพร้อมทั้งบอกว่า นี่คือหยกที่หมุนด้วยจิตนับสิบสิบปีของตนให้ทุกคนดูแล้วรับรู้ได้ถึงความสวยเงางามบริสุทธิ์ทำให้จวงรุ่ยอยากที่จะหาหยกสักชิ้นมาไว้คู่กายผู้เฒ่ากู่ให้จวงรุ่ยบอกถึงข้อห้ามออกมาคือก่อนทำการหมุนให้แช่น้ำจนเกิดเมือกไม่ต้องเช็ดออก แล้วทิ้งไว้สักหนึ่งถึงสองเดือนจนแห้งจะได้หยกที่มันแวววาวขึ้นเรียกว่าเปาเจียงเวลาหมุนต้องล้างมือให้สะอาดอย่าให้มีคราบไคลแล้วแช่น้ำทุกสองสัปดาห์อย่าใช้กระดาษทรายขัดเพราะจะทำลายพลังก่อกำเนิด เป็นต้นแต่ในระหว่างที่กำลังจะขึ้นลิฟต์จวงรุ่ยกับพบถึงเหลยเหลยที่เป็นแฟนของหลิวชวนเพื่อนสนิทพระเอกที่ทำฟาร์มสุนัขพันธุ์ทิเบตันมาสทิฟด้วยกันจึงได้ทักทายจึงทำให้ทราบว่า เธอพาปู่มาดูงานค้าหยกเช่นกันส่วนฉินเสวียนปิงน่าจะนางเอกมั้งยังคงอยู่ที่อังกฤษไม่ได้มาด้วยและยังทราบอีกว่าเหลยเหลยกับหลิวชวนใกล้จะแต่งงานกันแล้วจึงแยกย้ายกันไปพักก่อนที่จะนัดทานอาหารกัน วันต่อมาซ่งจินเฒ่าแก่ใหญ่ที่ซื้อของเก่าจากจวงรุ่ยหลายชิ้นได้มาถึงผิงโจวก็ได้ชวนจวงรุ่ยไปยังโกดังลับเพื่อไปซื้อหินหยกกันจึงได้พาจวงรุ่ยไปพบนายหน้าไปหายังพ่อค้าที่โกดังหลังร้านค้า สิ่งที่ซ่งจินสนใจคือหินหยกครึ่งก้อนผ่านแล้วเพราะเขาต้องการซื้อไปเพื่อเก็งกำไรรอขายต่อตอนราคาขึ้นไม่กับพนันหินพาออกแต่จวงรุ่ยที่คิดซื้อบ้านใหม่เพราะไปซื้อลูกสุนัขพันธุ์ทิเบตันมาสทิฟ ที่มีขนาดใหญ่จำต้องมองหาบ้านที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเลยกพนันหินหาเงินซื้อบ้านในวิลล่าที่ซ่งจินแนะนำที่มีราคา สิบห้า ล้านหยวนจวงรุ่ยจึงสนใจหินที่ยังไม่ผ่าเพราะมีราคาถูกกว่าซึ่งจวงรุ่ยที่พบหินก้อนหนึ่งที่พบว่ามีหยกบางๆอยู่ด้านในทั้งสองด้านของหิน ที่พอจะทำกำไรได้จึงสนใจแต่เท่าแก่อี้เจ้าของร้านกับบอกเป็นหินที่ดีเพราะต้องการขายราคาแพงเมื่อเห็นถึงสายตาของจวงรุ่ยไปสะดุดยังหินรองขาโต๊ะก้อนใหญ่ราวห้าสิบโลจึงคิดที่จะขายจวงรุ่ยด้วยถึงขนาดบอกว่า เป็นหินประจำตระกูลแต่จวงรุ่ยที่ไม่เห็นลวดลายใดๆบนหินจึงว่าอีกฝ่ายคิดหลอกขายตนเท่าแก่อี้จึงกลับไปหาพวกซ่งจินที่มากับอาจารย์ดูหินแทนแต่จวงรุ่ยที่นั่งสูบบุหรี่กับใช้พลังในดวงตามองทะลุหินรองขาโต๊ะดูเล่นๆกับตกใจเพราะในหินก้อนนั้นกับมีหยกสีแดงที่หายากและมีราคาแพงที่สุด สามารถทำกำไรได้ราว ยี่สิบ คู่ราคาร่วมร้อยล้านหยวนจวงรุ่ยจึงแกล้งซื้อหินหยกก้อนแรกมีเนื้อของหยกบางๆอยู่สองด้านของก้อนที่หนัก ยี่สิบหก กิโลในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน หยวนส่วนหินรองขาโต๊ะที่มีหยกสีแดงที่หนัก ห้าสิบแปด กิโลในราคา สองหมื่นเก้าพัน หยวนอย่างง่ายดายทันทีทั้งจวงรุ่ยยังให้โจรุ่ยอดีตทหารรีบมาช่วยขนหินไปเก็บในรถแกรนเชอโรกีของตนทันทีไม่ยอมใช้บริการการขนส่ง ต่อมาซ่งจินที่อยากอาศัยโชคของจวงรุ่ยที่มาจากหินทิเบตจึงชวนเขาไปที่ตลาดผีทำให้ซ่งจินตกได้จักจั่นหยกในราคา สองหมื่น หยวนที่แท้จริงเป็นจักจั่นหยกฮั่นปาตาวที่ใส่ในปากคนตายซึ่งหายาก จวงรุ่ยที่ชอบจึงขอซื้อต่อแต่ราคาที่ซ่งจีนปล่อยคือ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ทำเอาจวงรุ่ยไม่มีปัญญาซื้อได้วันต่อมาจวงรุ่ยต้องไปรับพี่ร่วมสาบานอีกสองคนที่สนามบินคนแรกที่มาถึงก่อนคือหลิวฉางฟาพี่สาม ที่มาพร้อมกับจางหลงแฟนสมัยมหาลัยที่กำลังจะแต่งงานกันแต่ในระหว่างที่ต้องรอเย่โวจริงพี่สองที่เครื่องจะลงอีกหนึ่งชั่วโมงจึงไปหาที่นั่งกันแต่สวี่เหวย คนที่โดนฉินเสวียนปิงหักหน้าว่าลอกแบบเครื่องประดับที่เธอออกแบบและเจอจวงรุ่ยกดดันให้พนันหินจนเสียเงินสามล้านหยวนที่พบจวงรุ่ยจึงเอาความแค้นทั้งหมดมาลงที่เขา จึงสั่งให้ต้าเปียวบอดี้การ์ดของตนไปจัดการจวงรุ่ย พอต้าเปียวเข้าไปถึงตัวจวงรุ่ยก็ต่อยกระดูกขาขวาของเขาหักทันที หลิวฉางฟาที่เห็นต้าเปียวทำร้ายจวงรุ่ยจึงต่อยอีกฝ่ายจนซี่โครงหัก ต้าเปียวจึงรีบวิ่งหนีออกไปทันที แต่จวงรุ่ยที่ใช้พลังจากดวงตารักษาขาที่หักจนหายแล้วมองตามไปด้วยพลังดวงตาที่มองทะลุจนเห็นสวี่เหวย จึงทราบว่าสวี่เหวยเป็นตัวการ จึงวางแผนเอาคืน พอผู้เฒ่ากู่ทราบเรื่องก็สั่งให้สายส่งหยกงดส่งหยกให้กับบริษัทอัญมณีตระกูลสวี่ โดยที่สวี่เหวยไม่ทราบเลยว่าจวงรุ่ยรู้ว่าสวี่เหวยเป็นคนส่งคนมาทำร้ายเขา แค่คิดว่าให้ต้าเปียวหลบหน้าไปรักษาตัวก็พอ ในงานค้าหินหยกที่ทุกคนไปร่วมงาน ทุกคนได้รวมเงินให้จวงรุ่ยเป็นผู้จัดการซื้อหินเพื่อพนันกันเล่นๆจวงรุ่ยได้ไปเจอหยางห้าวพ่อค้าหินหยกที่มาขายหินหยกอีกครั้งในงาน เขาที่พบจวงรุ่ยจึงอยากให้จวงรุ่ยที่มักโชคดีช่วยประเดิมให้หน่อย ซึ่งจวงรุ่ยก็สนใจยังหินที่มีรอยแยกอันหนึ่ง หยางห้าวจึงบอกราคาที่แปดแสน แต่ชายวัยกลางคนที่ดูอยู่ก่อนจึงมีสิทธิซื้อไปในราคาแปดแสนห้า พนันแบบเปิดราคา แต่พอชายวัยกลางคนลองผ่าตามรอยแยกกับไม่พบอะไร พอผ่าอีกครั้งแบ่งครึ่งก้อนก็ไม่พบอะไรอีก ทำให้ทุกคนคิดว่าการพนันหินนี้แพ้แล้ว แต่กลับมีพ่อค้ามาขอซื้อหินสองก้อนที่มีลายเขียวไปในราคา หกหมื่นหยวนทำให้ผ่าเอาหินหยกเอาเงินพอมาคืนทุนมาได้ แต่จวงรุ่ยกลับสนใจยังหินที่เหลืออยู่ ที่ไม่มีลายสีเขียวที่ไม่มีใครสนใจ ถามชายวัยกลางคนว่าต้องการขายหรือเปล่า หลังจากต่อรอง จวงรุ่ยสามารถซื้อมาได้ในราคาหมื่นเดียว แต่จวงรุ่ยที่เจียหินหยกออกจนพอเห็นเนื้อหยกทำให้มีพ่อค้าเริ่มประมูลตั้งแต่แสนหยวน แต่เขาไม่สนใจจวงรุ่ยได้เจียหินออกจนหมดได้พบหยกเจเด หยกแข็ง สีเขียวก้อนใหญ่ออกมาขายให้กับเฒ่าแก่ฉี ช่างฝีมือแกะสลักหยกได้ในราคาสามล้านหยวนท่ามกลางเสียงประทัดที่จุดขึ้นอย่างดีใจและเหล่าพี่ร่วมสาบานทั้งสี่พอได้เงินมาจวงรุ่ยก็ได้แบ่งเงินออกเป็นหก ส่วนให้กับพี่ร่วมสาบานอีกสี่คนและจางหลงอย่างเท่าเทียมกันด้านสวี่เหวยที่มากับสวี่เจิ้นตงที่เป็นลุงและผู้นำตระกูลสวี่ที่ขาดวัตถุดิบได้มาหาในงานด้วย สวี่เหวยที่เห็นจวงรุ่ยชนะพนันหินหยกอีกครั้งจึงรู้สึกอิจฉา แต่จวงรุ่ยที่เห็นสวี่เหวยจึงวางแผนเอาคืนอีกฝ่ายที่ทำร้ายเขาทันที จวงรุ่ยจึงขอให้หลิวฉางฟาไปเอาหินที่มีหยกเขียวบางๆอยู่ภายในทั้งสองด้านมาแล้วได้เจียด้านซ้ายและขวาของหินเปิดออก ให้เห็นถึงเนื้อหยกสีเขียวสวยทำให้พ่อค้ามากมายสนใจมาประมูลกันจนราคาขึ้นถึง ยี่สิบแปด ล้าน แต่สวี่เจิ้นตงที่ทราบความขัดแย้งของจวงรุ่ยกับสวี่เหวยจึงไม่กล้าประมูล เพราะกลัวจวงรุ่ยไม่ขายให้ จวงรุ่ยจึงแกล้งยิ้มให้อย่างมีไมตรี สวี่เจิ้นตงจึงกล้าร่วมประมูลเสนอราคาให้ถึง สามสิบ ล้านหยวนโดยที่ไม่รู้เลยว่าตรงกลางของก้อนหินไม่มีเนื้อหยก